ผมสวัสดีครับ เจอกันยามเช้าๆนะครับ นี่ครับผม พามาเบิ่งหมูนะครับ ดำภูพานผสมนะครับ นี่ครับผม ผสมหมูป่านะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นไว้จั่งซั้นนะครับ ใหญ่แฮงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็แม่เหมยซานนะครับ ที่ผมผสมเทียมไปนั่นนะครับ บ่ติดนะครับ สรุปว่าบ่ติด ตอนนี้สิหาพอ พอคุ้มนะครับ เอาเป็นหมูพ่อพันธุ์คุ้มเอา สมจริงเอา สมเทียมไปสองเทื่อแล้ว บ่ติดนะครับ นี่ครับ แม่นี่ก็ทำเนื้อทำโตอยู่นะครับ จอยเอามาแต่อีกคอกนะครับ เขาขายโลออกเบิดนะครับ เบิดคอกเลย ตอนนี้ผมก็จงไว้ทั้งเบิดสามแม่นะครับ ดื้อ ปีน นี่ครับคอกสูงประมาณเกือบเมตรนะครับ ปีนแต่บ่ออกนะครับ ปีนซื่อๆยังไข่อยู่ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ